สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็นบททดสอบสุดหินของการเป็นผู้นำเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการพูดคุยกับพนักงานที่ผลงานอาจจะยังไม่เข้าเป้านั่นเองครับ
ผมเชื่อว่าใครที่เป็นหัวหน้าคนเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเก๋าเกมแค่ไหน ก็ต้องเคยเจอสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจแบบนี้กันมาบ้างแหละ จริงไหมครับ
แล้วจะบอกว่าวิธีการที่เราจัดการบทสนทนานี้นะครับ มันคือตัวตัดสินเลยนะว่าทีมของเราจะแข็งแกร่งขึ้น หรือว่าจะพังลงไปเลย มันเลยเป็นโมเมนต์ที่สำคัญมากๆครับ รู้ไหมครับว่าหัวใจสำคัญของการคุยเรื่องยากๆแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะพูดอะไรตอนที่เจอหน้ากันนะ แต่จริง ๆ แล้วความสำเร็จมันเริ่มตั้งแต่ก่อนหน้านั้น คือการเตรียมตัวของเราเนี่ยแหละครับ โอเค ก่อนจะไปคุยกับเขาเนี่ยนะฮะ มี checklist ง่ายๆ แต่สำคัญมากๆ สาม ข้อเลย ข้อแรกเลย คือต้องเก็บข้อมูลให้เป๊ะ ต้องเป็น fact จริง ๆ นะ ไม่ใช่ความรู้สึกหรืออคติของเรา สอง คือตัวเราเองนี่แหละ ต้องคุมอารมณ์ให้นิ่ง ให้เย็นที่สุด แล้วข้อสุดท้ายข้อ สาม คือหาสถานที่ที่เป็นส่วนตัวจริง ๆ คุยกันแค่ สอง คนพอ สาม อย่างนี้เนี่ยนะฮะขาดไม่ได้เลย มันคือพื้นฐานเลยที่จะทำให้การคุยครั้งนี้มันแฟร์แล้วก็ work ที่สุด ทีนี้คำถามคือทำไมเราต้องทำขนาดนี้ ตรงนี้น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าหลักการพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่กฎที่ตั้งขึ้นมาลอยๆนะ แต่มันมาจากความเข้าใจในธรรมชาติของคนเราลึกๆ เลยว่า จริง ๆ แล้วทุกคนก็อยากรู้สึกว่าตัวเองสำคัญ อยากเป็นส่วนหนึ่งของทีม อยากก้าวหน้า แล้วก็อันนี้เรื่องจริงเลย คือคนเราชอบพูดมากกว่าชอบฟังครับ
โอเค พอเตรียมตัวพร้อมแล้ว ทีนี้มาดูกันเลยดีกว่าครับว่า Playbook หรือคู่มือการคุยจริง ๆ เนี่ย มันมีขั้นตอนอะไรบ้าง
คือเขาออกแบบมาเป็น ห้า สเต็ปที่ชัดเจนมากเลยนะ มันจะเริ่มจากเบาๆก่อน คือคุยกันแบบตัวต่อตัวนี่แหละ แล้วค่อยๆไต่ระดับไปจนถึงขั้นสุดท้าย ซึ่งก็คือการทำตามกฎของบริษัท ซึ่งสเต็ปสุดท้ายเนี่ยนะ จะใช้ก็ต่อเมื่อมันไม่ไหวแล้วจริง ๆ เท่านั้น
มาดูสเต็ปแรกกันก่อนเลย การคุยกัน สอง ต่อ สอง คือหัวใจของมันเนี่ยนะฮะ คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ได้ทำให้บรรยากาศมันรู้สึกว่า เออ เรามาคุยกันนะ ไม่ได้มาตัดสินไม่ได้มาขึ้นศาลพิพากษา เป้าหมายหลักๆ เลยคือฟังครับ ฟังเพื่อที่จะเข้าใจว่าปัญหาในมุมของเขาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
พอเราเข้าใจปัญหาแล้วปุ๊บ สเต็ปที่ สอง ตามมาติดๆเลยคือบทบาทของเราต้องเปลี่ยนทันทีเลยนะ จากคนที่คอยชี้ว่าอะไรผิด มาเป็นคนที่จะคอยช่วยแก้ คือเป็นผู้สนับสนุนเขานะครับ การยื่นมือเข้าไปช่วยอย่างจริงใจนี่แหละ มันจะทำให้เขารู้สึกว่า เออ เราไม่ได้อยู่คนละฝั่งกันนะ เราทีมเดียวกัน
และทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยนะฮะ มันวนกลับมาที่หลักการข้อเดียวเลยจริง ๆ คือเอาใจเขามาใส่ใจเรา ไม่ว่าจะทำอะไรในสเต็ปไหนก็ตาม ถ้าเรามีความเข้าอกเข้าใจหรือ empathy เนี่ยนะ มันคือกุญแจดอกสำคัญที่สุดเลยครับ
แล้วก็มีทิปส์เล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ทรงพลังมาก ๆ ระหว่างคุยนะครับ อย่างเช่น เรียกชื่อเขาบ่อยๆ พยายามฟังให้เยอะกว่าพูด หรือถ้ามีโอกาสลองแชร์ความผิดพลาดของตัวเองในอดีตให้เขาฟังบ้างก็ได้ เรื่องแบบนี้แหละครับ มันเหมือนเป็นตัวละลายพฤติกรรมเลยนะ เปลี่ยนบรรยากาศตึง ๆ ให้มันดีขึ้นได้เยอะเลย อ่ะ คุยกันเสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน งานของเรายังไม่จบนะครับ จริงๆ แล้วช่วงเวลาหลังจากนี้นี่แหละ คือของจริงเลย มันสำคัญไม่แพ้ตอนคุยกันเลยนะ ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันก็ต้องมีบ้างแหละ ที่คุยกันแล้วช่วยกันแล้ว แต่ผลงานมันก็ยังไม่ดีขึ้น ซึ่งถ้าเจอเคสแบบนี้มันก็จะมี step ต่อไปที่ชัดเจนเหมือนกันครับ ไอ้การที่เราทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้นะครับ ข้อดีของมันคือ หนึ่ง. มันแฟร์มากๆ และ สอง. มันเป็นการแสดงให้เห็นเลยว่า เฮ้ย เราพยายามช่วยเต็มที่แล้วนะ เราให้โอกาสแล้วนะ ก่อนที่จะต้องไปถึงขั้นตอนที่มันหนักขึ้น ทีนี้มีอีกคำถามหนึ่งที่น่าคิดมากเลย แล้วถ้าไอ้คนที่มีปัญหาเนี่ย ดันไม่ใช่ลูกน้องเราล่ะ แต่เป็นเพื่อนร่วมงานแผนกเดียวกันเลย จะทำยังไง โอ้โห อันนี้ต้องบอกเลยว่า วิธีคุยนี่ต้องเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลยครับ คือสถานการณ์มันเปลี่ยนไปหมดเลย เพราะเราไม่มีอำนาจไปสั่งเขาได้โดยตรงถูกไหมครับ เราเลยต้องเปลี่ยนเกม จากการสั่งไปเป็นการชวนแทน คือแทนที่จะไปบอกว่าเขาต้องทำอะไร เราลองเปลี่ยนเป็นไปปรึกษาไปขอความเห็น หรือขอให้เขาช่วยดูหน่อย เทคนิคนี้เนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่แค่การพูดเลี่ยงๆนะ แต่มันคือการให้เกียรติ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเออ เขาได้ช่วยเราแก้ปัญหา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วได้ผลดีกว่าไปวิจารณ์เขาตรงๆเยอะเลยครับ
โอเค มาถึงตรงนี้แล้ว บทสรุปสำคัญที่สุดจากเรื่องทั้งหมดนี้คืออะไร
มันสรุปลงมาได้ที่ สี่ เสาหลักสำคัญนี้แหละครับ ซึ่งถ้าเรา yut สี่ ข้อนี้ไว้ได้นะ การคุยที่ดูเหมือนจะยากเนี่ย มันจะกลายเป็นโอกาสทองเลยนะ ที่จะทำให้ทั้งพนักงาน และตัวเราเองเติบโตขึ้นไปอีกขั้นในฐานะผู้นำ
เพราะสุดท้ายแล้ว การที่เราเก่งเรื่องนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องจัดการ performance หรอกครับ แต่มันคือการสร้างสิ่งที่สำคัญกว่านั้น นั่นคือความไว้ใจและความนับถือ ซึ่งเป็นหัวใจของการเป็นผู้นำที่แท้จริงเลย ก็เป็นคำถามทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อนะครับ ว่าเราพร้อมสำหรับบททดสอบนี้แล้วหรือยัง